ไปกันเลยค่ะ ใกล้ถึงหรือยังเนี่ย
ใกล้แล้วครับผม นี่ครับเครื่องของเราครับนี่ครับ
อ้าว นี่เหรอคะเครื่องที่ตอนนั้น
ครับผม
งั้นกระจายรังสีออกมาเลยค่ะว่ามันจะเป็นยังไงขั้นตอนแรกมีการทำไงบ้างคะ อ๋ออันนี้คือการสาธิตนะคะเพราะเราไม่ได้ไปที่สวนยางจริงๆนะ
ที่ว่า
จะ โอเค ค่ะช่วยกันค่ะช่วยกัน ปูยางเรียบร้อยแล้วโอ้โห
ครับเดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนแรกของมันครับ
ปูทางเรียบร้อยละ
เกษตรกรจะทำการเทเมล็ดยางลงไปในกลวยที่เราได้เนี่ยครับได้ทำไว้แล้วครับ ครับ
โอเค
ครับ
เม็ดยางนะคะ
ครับนี่ครับจะเป็นรูปแบบ
แล้วยางพาราโอ้โหมันใหญ่มาก
ครับ
โอเคค่ะ
ก็จากนั้นนะครับเขาก็ต้องเกษตรกรก็ต้องเข้าเกียร์ครับเพื่อให้เครื่องทำงานได้นะครับพอเข้าเกียร์แล้วครับก็ใช้วิธีการเข็นนะครับ ไปข้างหน้าเลยครับ
กระจัดกระจายแบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับแต่ว่า ในพื้นที่เนี่ยมันไม่เหมาะสมกับการลงของไม้ยางครับทำให้ไม้ยางมันอาจจะไม่สวยหน่อยแต่ถ้าเกิดในพื้นที่ดินจริงเนี่ยจะเรียงตัวกันสวยกว่านี้ครับ
อ๋อ มันจะเรียงตัวกันเป็นในลักษณะแบบไหนคะ
เป็นชุดนะครับเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดเพราะว่ากลไกการจ่ายแล้วเนี่ยจะใช้วิธีการจ่ายแบบเป็นถ้วยในการจ่ายไม้ยางมาเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดนะครับ
อันนี้ก็คือการสาธิตจำลองให้เราดูว่าการวางก็มีแค่นี้เองก็ดู
ใช่ ใช่ครับ
ง่ายซะเหลือเกินนะ <laughs> ในการที่จะเอาไปลงในพื้นที่จริง ว้าวต้นทุนเท่าไหร่คะประมาณ
ครับ ต้นทุนนำเครื่องนี้ก็ประมาณ 4,000 บาทครับ
4,000 บาท แล้วถ้าเทียบกับราคาคุ้มทุนล่ะ
ก็คุ้มทุนแล้ว ถ้าเกิดเกษตรกรใช้เนี่ยใช้เครื่องนี้นะครับแล้วก็หักลบค่าเสียกำไรไปจะอยู่ที่32,000 บาทต่อไร่ต่อ2 ปีครับ
โอ้โหก็ถือว่า
ซึ่งผมว่าเป็นเงินที่มากเลยทีเดียวนะครับ
ในการที่จ้างแรงงานคนเนาะ
ใช่ครับ
4,000 นี่สามารถใช้ได้เอากี่ปี
เครื่องของเราก็มีความแข็งแรงครับออกแบบกลไกมาให้ใช้งานได้นานก็ผมคิดว่าน่าจะประมาณ10 ปีน่าจะได้ครับ
โอ้โห10 ปี 4,000 กับเครื่องแบบนี้สุดยอดมากเลยค่ะ
ครับ ครับผม
ง่ายนะคะดูถ้าจะง่ายการทำก็กลไกง่ายๆอย่างที่เราบอกนะคะว่ามันเป็น
ครับผม
ทฤษฎีการเริ่มต้น หลักการความรู้ทางวิทยาศาสตร์ของแรงโน้มถ่วง มาประกอบเข้ากับกลไกการส่งผ่านพลังงานของโซ่และเพลา โดยไม่อาศัยกลไกที่ใช้พลังงานไฟฟ้าและเชื้อเพลิง เพื่อช่วยแก้ปัญหาของเกษตรกรชาวสวนยางในเรื่องของต้นทุน เพราะเจ้าเครื่องนี้นะคะ ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการจ้างแรงงานคน แถมยังลดเวลาในการเพาะปลูกในแต่ละครั้งทำให้เกษตรกรมีเวลาทำอย่างอื่นมากขึ้นค่ะ ว้าว สุดยอดแนวคิดเพื่อเกษตรกรจริงๆ ที่ปรึกษาของเรา
ผมได้ทุกวันนี้ก็เพราะอาจารย์ครับผม มีอะไรก็มาปรึกษาอาจารย์อาจารย์ช่วยเหลือทุกอย่างครับ แล้วก็ คอยให้คำแนะนำแบบนี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
อาจารย์เฉลิมพรใช่ไหมคะ
ครับอาจารย์เฉลิมพรครับ
อาจารย์คะรู้สึกน่ารักมากเลย ในการคุยกับเขาครั้งนี้คือรู้สึกว่าจะได้ความรู้ในหลายๆอย่าง ตั้งแต่ไปที่เจอกันที่กรุงเทพนะเกี่ยวกับเครื่อง
ครับ
หว่านเมล็ดยางพาราอาจารย์คะน้องๆเขาดื้อไหมคะอันดับแรกถามก่อนเลย
ครับผม <coughs> น้องก็น่ารักนะครับไม่ดื้อนะครับเพราะว่าเวลาที่มีกิจกรรมอะไรเขาก็มาตรงเวลาและทีนี้น้องๆชุดนี้เขาแบ่งเวลาเก่งมากนะครับคือเขาเรียนพิเศษด้วยอะไรด้วยหลายเรื่องนะครับ นะแล้วก็แบ่งเวลามาทำ นะฮะมีอะไรก็นัดคุยกันนะครับ นะก็น่ารักครับ
ค่ะ อาจารย์ดูแลหลายกลุ่มไหมคะ นอกจาก ในของน้องทีมลูกยางเอง
ก็ตอนนี้ก็ดูแลหลักๆอยู่ทั้งหมด3กลุ่มนะครับ
3 กลุ่ม
ครับผม
มีกลุ่มไหนบ้างคะ
ก็มีกลุ่มลูกยางนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของ เครื่อง ว่าเครื่องกำจัด กระฝากนะครับ นะแล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือเรื่องของเซลล์ไฟฟ้า เคมีครับ
ค่ะว้าว
ครับ3เรื่องครับ
ก็เป็นในสิ่งที่น้องๆเขาบอกว่าอาจารย์นี่ให้เขาทุกอย่างเลย ตั้งแต่ความรู้กระบวนการคิดมีอะไรก็ปรึกษาอาจารย์ตลอดม.5
ครับผม
แล้วม.6 เนี่ยอาจารย์คิดว่าเขาจะยังเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่าคะ
ผมคิดว่าเขาคงจะทำอย่างนี้ต่อไปนะเพราะว่าเขามีความมุ่งมั่นนะครับและมีความตั้งใจจริงในการทำงานนะครับก็คิดว่าน่าจะม.6 ก็ยังน่าจะทำต่ออยู่ครับ
แล้วอาจารย์คิดว่าอาจารย์จะสนับสนุนน้องๆเขาต่อไปใน แนวไหนบ้างคะ
ก็ ประการที่หนึ่งก็คือเรื่องของชิ้นงานชิ้นนี้นะก็ต้องมีการพัฒนาต่อไปให้มันมีความสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับ นะแล้วก็ เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีมหาวิทยาลัยหลายแห่งนะครับที่ว่าเมื่อนักเรียนทำโครงงานสำเร็จแล้วเนี่ยทางมหาวิทยาลัยก็จะเปิดรับเป็นโควต้าพิเศษอะไรเงี้ยนะครับคิดว่าก็ตอนม.6 เนี่ยก็คงไม่ต้องสอบเอนทรานแล้วนะครับเพราะคิดว่าคงจะมีโควต้าอีกหลายแห่งที่รอเขาอยู่ครับ
เด็กเก่งเลยนี่นะ
ครับผม
ค่ะอาจารย์ค่ะแล้วสุดท้ายนี่ค่ะอยากจะให้อาจารย์ฝากกับเยาวชนหรือว่าน้องๆที่อยู่ในวัยนี้ที่เขาอยากจะ ทำกิจกรรมหรือว่าอยากจะมีโครงงานดีๆแบบนี้ค่ะอยากให้อาจารย์
ครับ
พูดกับ คุณผู้ชมทางบ้านที่ต้องการสนใจงานในด้านนี้ค่ะ
ครับ ก็สำหรับ นักเรียนนะครับที่มีความสนใจในเรื่องของโครงงานวิทยาศาสตร์หรือว่าสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์นะครับ ก็ขอให้ลงมาเล่นได้เต็มตัวเลยครับเพราะว่าไม่ต้องกลัวว่า จะไม่มีเวลาอ่านหนังสือเราก็จะต้องมีการแบ่งเวลาจัดแบ่งเวลาให้มันเหมาะสมนะครับ นะฮะซึ่งก็เป็นการฝึกการทำงานอย่างหนึ่งในชีวิตประจำวันซึ่งในวันหนึ่งๆเนี่ยเราจะมีกิจกรรมเยอะเพราะถ้าหากว่าเราสามารถแบ่งเวลาได้เนี่ยเราก็สามารถทำกิจกรรมได้หลายอย่างนะครับซึ่ง เมื่อนักเรียนมาทำแล้วนะครับผลตอบรับในภายหลังนั้นก็จะเป็นเรื่องของการเรียนต่อซึ่งนักเรียนไม่ต้องสอบนะครับนักเรียนมีโควต้าเยอะเลยเกี่ยวกับเรื่องของโครงงานและก็สิ่งประดิษฐ์ในปัจจุบันนี้มีมหาวิทยาลัยเยอะเลยนะครับที่เปิดรับโควต้าสำหรับนักเรียนกลุ่มนี้นะครับ
ค่ะแนนก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์เฉลิมพรแล้วก็น้องแชมป์น้องป๊อกมากๆเลยนะคะที่ได้ present แล้วก็พาพี่แนนมาดูการทำงานของเจ้าเครื่องหว่านเมล็ดยางพาราที่พี่แนนได้พูดเกริ่นๆไปแล้วว่าจะมาหาเราที่โรงเรียนเนาะค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับดีครับ